ไม่ได้แล้วนะ
ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบดาวตลก <laughs> ตลกตกงาน ตลกตกงานครับวันนี้ตลกตกงาน
ตลกหนุ่ม
โอ้นี่คนล่อคนล่อคนล่อผอไม้คนล่อ วันนี้มีดาวตลกประจำวงวันนี้ตกงานกับป้าไปเข้าสวนเนี่ยไปเข้าสวนเลยซึ่งนี่เลยนี่เลย วัวลานได้วัวลานที่มีใจดีจริงยิ่งพักนะถึงมาได้
เป็ดสิงไม่รับ
โอ้โห จากวันนั้นจะไปถึงไม่มานี่จะให้ตลกตัวนี้ขึ้นเล่นเลย ร้อยเละจริงๆไปทำไรกับดาวตลกอันนี้
วันนี้ วันนี้ไปได้ปะ วันนี้ไปพักมอบ ในการเดินเที่ยวในสวน
อ๋อนี่ไปเล่นตลกในสวนยาง ว้าร้อยเลวเบานี้ร้อยเลวไปเล่นตลกสวนยางเลยวัวลานที่ไม่ใช่ <laughs>
<laughs>
อยู่กับน้าเป็ดถิงอ๋อ
เป็ดถิงนะ
นี่เลยคนขับรถ สุดยอดเลยนี่เป็นดาวตลกประจำวันนี้
งั้น
อะไรนะก็เรียกว่า
ปอไม้ปอไม้
พอไม้เนื้อหอมรูปล้อ ไก่จีบก็ได้นี่เลยน่าจัดที่นี่ โอ้โหล่อเลยเนื้อหอมเนื้อหอม
<laughs> เนื้อหอมเนื้อหอม
ครับร้อยแล้วนี่
แต่เราเนื้อไม่อ้อมมีตู้จี้อะไร
ปันปือหลัง
ไม่
นี่ ไม่ใช่เม็ดหรือไม่ตกรับรองมือนะผู้ว่าจัดการเลยเดี๋ยว
สองเบิ้ลนะ เหมาที่ไหนวะก่อนสองเบิ้ลนะ
โอ้ ไปตามไปเอาตามใจดีบางนี้ยุคโควิดนี้อด เม็ดเจ๊ก วันนี้กินข้าวเราแล้วกินข้าวเปล่าแล้ว
วันนี้ไม่มีข้าวเปล่าวันนี้ข้าวหารตามสั่ง
นะอาหารให้ตามสั่ง
อาหารตามสั่งสั่งจะไปกินอะไรก็ได้
ได้ เดี๋ยวคอยตามไปสั่งในป่ายางนะ
ได้ <laughs> แล้วตอนนี้ไปสั่งอะไรมันมีคนตามนะ
ฮะ
ไปสั่งอะไรก่อน
มึงบอกว่าตามไปสั่งแล้วก็คอยตามไปสั่งกันบอกไปกินเลยตามอยู่นั้นแล้วไม่รู้ไปอยู่ไหน
นี่ก็ตามมาเมียนะ
ร้อยแล้วตลกตกงานตลกตกงานแล้วครับยุคโควิด ไม่มีงานทำ
ไม่มีงานทำ
วันนี้พาเล่นตลกในสวน ร้อย
ตามที่วะ
เน่ ร้อยแล้วตามคนนี้ร้อยแล้ว ไม่ว่าเป็นอะไรนะ
กามิน
กำเอ็นแต่ว่าเป็นกำเอ็นวันนี้แสดงเป็นบทอะไรเราไม่รู้ ครับ
วันนี้กานูมาลีเลย
มาเลย ไรบทไรพอไม้เหนือห้อง เดี๋ยวอย่าแก้ไปมันห้ามเมียเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวนี้ไปแต่ละ กูอดแล้วเดี๋ยวไม่คนนานมันไม่มีลูกน้องละ
อยากแก้ไหมหาเมียแหละเป็นยายหาเด้อหาลูกสาว
มันปลำใจฮะเมียปือยันไม่ได้บ่เห็นว่าเป็นบ่ไม้นึง
ผมไม่ปลำใจไว้ง่าเมียนะ
เออ บอกเลยว่าอยู่เล่นตลกประจำวงไปก่อนวันนี้ไม่มีตังค์จ้าง
ได้ได้
เออ
โอเคโอเค
ไม่มีตังค์จ้างศิลปิน
วันนี้
งานก็ไม่ได้จัดถ้าเกิดว่าจัดงานได้เดี๋ยวตั้งคณะเลย
ได้ได้ วันนี้แต่ก่อน กายได้กินข้าวไม่ปื้อกายเองไม่มีครับ
เออ
อยู่กันได้อยู่กันได้
ตั้งคณะได้ดีปะสู้ตรงคน
กานะกานะเดินทั่วเลย
หัวล้านชู
อืม
เออ หัวล้านชูสิทธิ์ไปเท่ง
<laughs>
นี่จริงนะนี่ เด็กว่านี่มึงรู้ไหมคุยไปทำล้อนะคิด
จำรอยได้นะ
แต่จริงอีป่ามึงไปกัน
อ๋อ
ไปตัดผม
เออ
แต่จริงก็ถ้าว่ากูมึงรู้ไหมว่าเขาคิดแต่ใดเขาคิดว่ารอยหรือ80 บาท
แต่ป้องบอกว่ากิน40 บาทนี่
แต่ถ้ากับมึงนี่มึงเรากลมเลย
<laughs>
อย่างดีก็20 บาท
20 บาทก็มาตัดไม่เบี้ยไม่มี
เอาเรื่องมือเราหัว
<laughs> และเต้นนันโรนใช่ไหม
เออ
กองเต้นนันโรนก็ประมาณ80
เดี๋ยวมึงเล่แต่ว่ามึงเด็กเขายังตัด40 50เลย
ไงตุ้ย
ก็มึงไม่ใจมีพกเลยก็ตัด20 บาทก็พอแล้ว
ตัดแต่เนี้ยเงา
เรียกกูป่าไป
ก็เพราะมันรุนก็เพราะมันรุน
ป่าไป20 บาทพอถ้าหมาก็20 บาทก็เปลืองไงเลยมั้งไงผมใจมี
<laughs>
รูดลุ่มเดียวก็ไปอยู่วัดได้เลย
นั่ง นั่ง ฮะ
รูดนิดเดียวเลยก็ไปอยู่วัดเลยบวชเลย ไปอยู่กับพ่อหลวงจบเดี๋ยว
พอลงจบระหว่างนี้ก็บวชมา
ฝากแต่วัดควรจะมากี่เลยก็อีบวชไม่กี่วันนี้กันมึง
ไม่ได้เราไม่ไปเราไม่ไป
ไปจ่ายค่าตัดผม20 บาทเสร็จก็ไปอยู่กับพ่อหลวงจบ นะ
<laughs> นะป่ายมุ้ยไปก่อนนะเดี๋ยวเตือนว่ามันแม่มันหน้าเมียเตือนต้องป่ายมุ้ยไปก่อน
อ๋อ นี่คนนี้ตัดตกเสียรอยตกเสียรอย
เสียรอยรอยเนี่ย
เสียรอยนี่ของผมก็รอย
อืม
ของผมไม่รู้แววว่าคิด
<laughs>
นี่มึงเลย ยับอีก